สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 23 สิงหาคม มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยค่ะ พร้อมกับอัปเดตพายุโซนร้อนหมาอ๊อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ฝนจะเริ่มตกกระจายตัวเพิ่มขึ้นเป็น 60-80% นะคะ เน้นช่วงบ่ายค่ำค่ะ และช่วงดึก ฝนเน้นทางภาคอีสานนะคะ ส่วนภาคอื่นก็มีฝน 40-60% ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ร่องมรสุมนะคะ พาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ ส่วนภาคอื่นค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ สำหรับพายุโซนร้อนหมาอ๊อน ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งไว้ว่านะคะ พายุโซนร้อนหมาอ๊อนบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ และคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน ในช่วงวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคมค่ะ และเคลื่อนขึ้นฝั่งด้านตะวันออกของประเทศจีนตอนใต้ โดยพายุนี้นะคะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะ และจากภาพดาวเทียมล่าสุดนะคะ ในวันนี้ค่ะ พายุโซนร้อนหมาอ๊อน ขณะนี้นะคะยังอยู่ทางตะวันออกของชายฝั่งเกาะลูซอนค่ะ มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เคลื่อนที่ทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆค่ะ และล่าสุดสำนักพยากรณ์ต่างๆ ให้นะคะในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า พายุนี้นะคะจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอน และลงทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ และในอีก 28 ชั่วโมงข้างหน้า ก็จะทวีกำลังเป็นพายุไต้ฝุ่นนะคะ ก่อนที่จะขึ้นฝั่งจีนตอนใต้ ใต้เกาะฮ่องกงต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะจึงทำให้ตั้งแต่พรุ่งนี้ค่ะวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคมทำให้นะคะลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะทำให้บ้านเรานะคะจะมีฝนตกชุกหนาแน่นมากขึ้นค่ะ ส่วนคลื่นลมก็มีลมแรงขึ้นนะคะ ขอให้เฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมค่ะ น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคมนี้ค่ะ ข้อมูลและเส้นทางยังเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ขอให้ติดตามอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย